รู้จักกระพังโหมกันทุกคนสำหรับหลายคนที่มีปัญหาเบาหวานน้ำตาลสูงๆมีปัญหาไขมันและความดันในเลือดอยากให้ดูคลิปนี้ เพราะเป็นพืชริมรั้วหาง่าย หลายพื้นที่อาจจะไม่เรียกกระพังโหมอาจจะเรียกตดหมูตดหมาหรือชื่ออื่นๆ ให้สังเกตลักษณะใบสังเกตลักษณะยอดน้องมีลักษณะแบบที่เห็นในคลิปเลยใบเรียวแหลมยอดสีแดงๆแบบนี้เป็นไม้เลื้อย อาศัยอยู่ริมรั้วและอาศัยต้นไม้อื่นๆในการเจริญเติบโต เมื่อจำลักษณะได้แล้ว วิธีการกินทานเพื่อลดน้ำตาลเบาหวานลดการทานยาบางคนหายเลยนะสำหรับหลายๆคนที่มีปัญหาไขมันและความดัน ใช้ยอดแบบที่เห็นในคลิปยอดอ่อนๆแบบนี้ค่ะ สามารถที่จะกินสดได้ กลิ่นน้องจะฉุนๆนิดนึงหากกินสดๆ ใช้ใบ สามถึงห้า ใบเคี้ยวกินระหว่างมื้อได้เลย หนึ่งวันกินหนึ่งมื้อจะกินมื้อไหนก็ได้ กินก่อนอาหารก็ได้ หลังอาหารก็ได้ หรือจะกินเป็นผักเคียงในระหว่างมื้อก็ได้เลย และในส่วนใครที่อยากจะดื่มเป็นชาก็ใช้ทั้งยอดและใบโดยประมาณ เจ็ดถึงสิบ ใบยอด สามถึงห้า ยอดต้มรวมกับน้ำหนึ่งลิตรต้มให้เดือดกรองใช้เฉพาะส่วนน้ำนำส่วนของน้ำชาที่ได้มาชงดื่มกับกาแฟหรือจะดื่มช่วงอุ่นๆก่อนอาหารเช้าและเย็นหนึ่งแก้วกาแฟเป็นประจำติดต่อกัน สองถึงสาม สัปดาห์และหลังจากที่ดื่มชากระพังโหม สองถึงสาม สัปดาห์ติดต่อกันแนะนำให้ไปตรวจเบาหวานไขมันความดันที่โรงพยาบาลชุมชนใกล้บ้านสูตรนี้เป็นสูตรลดยาเบาหวานไขมันความดันและคุมโรคได้ดีไปทำ